ตอนที่ 820 สุสานดาบหนึ่งตู้ซวนไม่เข้าใจว่าทำไมหลี่หยวนชิงจึงหยิ่งผยองขนาดนี้ อย่างไรก็ตามมันยากที่จะบอกว่าชายหนุ่มสามารถบรรลุความสำเร็จในปัจจุบันของเขาได้หรือไม่ เพราะเขาค่อนข้างหยิ่ง ในเมื่อคุณตัดสินใจแล้วหนึ่งจะไม่พูดอะไรอีกเพื่อโน้มน้าวคุณ ส่วนงานสัมมนาครั้งนี้ก็เป็นเวทีให้คุณได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน หากคุณสามารถเข้าร่วมได้เพียงครั้งเดียว มันจะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตของคุณ ขอบคุณที่ช่วยนะผู้อาวุโส ไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันคุณต้องกลับไปศึกษาทักษะดาบสวรรค์นี้ นี่คือสมบัติที่กลุ่มดาบทั้งหมดถือเป็นสมบัติลับ นอกจากนี้หลังจากที่คุณเข้าใจมันครบถ้วนแล้ว คุณต้องส่งมันกลับมา ขณะที่ดูเอกวนพูดเขาก็ดึงทักษะดาบสวรรค์ออกมาจากลูกบอลแสงสีทอง สีของลูกบอลค่อยๆจางลงทันใดนั้นก็มีแสงวาบและมีหนังสือเล่มหนาเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นในมือของดูเอกวน หลี่หยวนชิงไม่ได้มองดูและใส่วิชาดาบสวรรค์ลงในกระเป๋าของเขาโดยตรง เขาหันไปหาตู้ซวนแล้วพูดว่าผู้อาวุโสผู้เยาว์คนนี้มีคำขออื่นอีก โอ้ ฉันคิดว่าคุณสามารถจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ตู้ซวนยิ้มและล้อเลียน พูดออกมาตอนนี้ฉันอารมณ์ดีหากคุณมีอะไรจะพูดก็พูดออกมาดังๆมิฉะนั้นคุณจะต้องเสียใจถ้าชายชราของฉันเปลี่ยนใจในภายหลัง เมื่อหนึ่งเข้ามาฉันรู้สึกว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งในศาลาตีดาบที่เต็มไปด้วยเจตนารมณ์ของดาบโดยเฉพาะ ฉันคิดว่าสถานที่นั้นค่อนข้างน่าสนใจสำหรับฉัน เจตนาดาบ ตู้ซวนลูบเคราบนคางของเขาและขยายขนาดหลี่หยวนชิง ทำไมจู่ๆคุณถึงได้รับคำขอเช่นนี้ พูดตามตรงสำหรับผู้อาวุโสจูเนียร์ฝึกฝนในภูเขาลึกมาโดยตลอดและมีการติดต่อกับโลกภายนอกน้อยมาก ตอนนี้หากใครสามารถสัมผัสกับเจตนาดาบของบุคคลผู้ยิ่งใหญ่จากโลกภายนอกได้ ฉันคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนของฉัน ตู้ซวนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าเบาๆ ถูกต้องหากคุณกำลังพูดถึงสถานที่ที่เจตนาดาบหนาแน่นหนึ่งคิดว่าคุณกำลังหมายถึงสุสานดาบ สุสานดาบ หลังจากการตายของนักดาบอาวุโสอาวุธเวทมนต์ของพวกเขาถูกฝังอยู่ในสุสาน หลังจากอยู่ในสุสานเป็นเวลานาน เจตนาดาบอันหนาแน่นก็รวมตัวกัน โดยทั่วไปแล้วสาวกที่ฉลาดกว่าเล็กน้อยมีโอกาสที่จะเข้าไปในสุสานดาบเพื่อทำความเข้าใจแก่นแท้ของดาบ และพวกเขาก็มักจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง ถ้าอย่างนั้นหนึ่งสงสัยว่าฉันจะไปได้หรือเปล่า หลี่หยวนชิงกังวลเรื่องนี้มากทันทีที่เขาเข้าไปเขารู้สึกว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งบนภูเขาลูกนี้ที่น่าดึงดูดใจสำหรับเขามาก เพียงว่าเขาล่าช้าไปนานแล้วและไม่มีโอกาสได้พูดเลย ตอนนี้ดูเอกวนใกล้จะสอนเสร็จแล้วก็ถึงเวลายื่นคำร้องนี้ ตู้ซวนไม่ได้คัดค้านเรื่องนี้และพยักหน้าเห็นด้วยโดยตรง รูปแบบดาบนั้นมีไว้สำหรับคนรุ่นใหม่ที่จะฝึกฝน ในเมื่อคุณต้องการไปฉันจึงปล่อยคุณไปอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามฉันต้องบอกก่อนนะว่านั่นคือสถานที่ที่บรรพบุรุษพัก ดังนั้นเราจึงไม่สามารถรบกวนพวกเขาได้ ผู้อาวุโสโปรดมั่นใจจูเนียร์คนนี้แค่ต้องการไปเที่ยวเท่านั้นหนึ่งจะไม่รบกวน ความฝันอมตะอย่างแน่นอน เอาละตามฉันมา ขณะที่ดูเอกวนพูดทั้งสองคนก็กลับพริบตาและออกจากห้องเก็บสมบัติ สมบัติจำนวนนับไม่ถ้วนบนท้องฟ้าก็อยู่ห่างจากหลี่หยวนชิงไปโดยสิ้นเชิง หลังจากออกจากห้องนิรภัยแล้วทั้งสองก็ปรากฏตัวอีกครั้งในห้องโถงอันกว้างขวาง ในเวลานี้ไฟในห้องโถงหรี่ลงมาก รูปปั้นยังคงยืนอยู่ตรงกลางแต่มันหันกลับมาแล้ว ตู้ซวนเดินนำหน้าและหลี่หยวนชิงเดินตามหลังอย่างใกล้ชิด เขาเดินไปรอบๆเสาต้นหนึ่งและมีประตูเล็กๆปรากฏอยู่ข้างหลังเขา ด้านหลังประตูบานเล็กมีทางเดินยาวและแคบ มีแสงสลัวสลัวอยู่ในทางเดินพวกเขาเดินไปตามทางและมาถึงประตูอีกบานหนึ่ง จากทางเข้าประตูนั้นออกไปด้านหลังภูเขาซึ่งเป็นแท่นอันเงียบสงบ ตู้ซวนกดไหล่ของหลี่หยวนชิงแล้วยกเขาขึ้น ทันใดนั้นเขาก็กระโดดและวาดส่วนโค้งบนท้องฟ้า ตกลงไปในป่าทึบครึ่งทางขึ้นไปบนภูเขา หลังจากเข้าไปในป่าทึบทุกอย่างก็เงียบสงบมากมีเสียงแมลงแผ่วเบาแต่ก็ซ่อนไว้มาก ภายใต้แสงจันทร์ส่องสว่างมีวัตถุบางๆติดอยู่บนพื้นกลางป่า ภายใต้แสงจันทร์เราสามารถบอกได้ว่าวัตถุที่มีความแวววาวของโลหะเหล่านี้ล้วนแต่เป็นดาบ ดาบส่วนใหญ่มีร่องรอยความชราอยู่ ไม่รู้ว่าพวกเขารออยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว ทันทีที่เขามาถึงดูเหมือนมีบางอย่างตื่นขึ้นในใจของหลี่หยวนชิง ความคิดที่แข็งแกร่งมากกำลังปั่นป่วนอยู่ในใจของเขา โดยเฉพาะดาบวิญญาณหินที่อยู่ในความเงียบงัน หลังจากมาถึงที่นี่ ก็เริ่มที่จะทำเพลงจริงๆ ขอแสดงความยินดีกับการลงชื่อเข้าใช้สำเร็จ คุณได้รับรางวัลแล้ว รางวัลที่ 1 วิชาดาบต้าลัว รางวัลที่ 2 การซึมซับพลังงานจิตวิญญาณ 5 ระดับ รางวัลที่ 2 ถูกเลือก คุณจะได้รับรางวัลหากคุณเลือกที่จะประสบความสำเร็จ หลี่หยวนชิงสูดลมหายใจออกมาและพลังงานที่มีความหนาแน่นสูงหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาจากที่ไหนสักแห่ง ทำให้ร่างกายของเขาบวมขึ้นทันที ออร่าของเขาก็เพิ่มขึ้นในลักษณะเดียวกัน เดิมทีเขาเป็นเพียงขั้นแรกของอาณาจักรสูงสุดเท่านั้น แต่ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ข้อต่อและรูรับแสงทางจิตวิญญาณทั้งหมดในร่างกายของเขาดูเหมือนจะเชื่อมโยงกัน และทันใดนั้นก็กลายเป็นโปร่งใสอย่างมาก ตอนที่ 821 สุสานดาบ2 ตู้ซวนยังคงยืนอยู่ที่นั่นไม่สามารถออกไปได้ เขาทำได้เพียงมองดูอย่างช่วยไม่ได้เมื่อรัศมีของหลี่หยวนชิงก้าวจากอาณาจักรสูงสุดไปสู่ระดับที่ 6 ก่อนที่จะหยุดลงในที่สุด ฉากนี้ทำให้แม้แต่ดูเอกวนผู้มีประสบการณ์ก็ไม่สามารถปิดปากของเขาได้ เขามีชีวิตอยู่มาหลายพันปีแต่เขาไม่เคยเห็นเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน ปาฏิหาริย์ ตู้ซวนพึมพำกับตัวเอง เขาไม่สามารถหาวิธีแก้ปัญหาอื่นได้อีกต่อไป ความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวที่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นก็คือปาฏิหาริย์ได้ลงมาที่หลี่หยวนชิง ลี่ยูอังกิ้งต้องเป็นผู้สืบทอดที่บรรพบุรุษโบราณเลือกไว้ ดังนั้นเมื่อบรรพบุรุษได้สืบเชื้อสายมาจากบุคคลนี้แล้ว การฝึกฝนของเขาจึงเพิ่มขึ้นมากถึง 5 ระดับ นี่จะต้องเป็นปาฏิหาริย์ ตู้ซวนคุกเข่าต่อหน้าหลี่หยวนชิงทั้งน้ำตาในดวงตาเท่าของเขา เขาไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าเขาจะได้เห็นฉากที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ในชีวิตของเขา บรรพบุรุษของซอสพาวิลเลียนกลับมาแล้ว ลี่ยูอังกิ้งจมอยู่กับความสุขในการทะลุทะลวง ความรู้สึกของโรงงานทำให้เขาไม่สามารถพูดอะไรได้สักคำ ตอนนี้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของเขายังคงอยู่ในสภาวะสงบเงียบและไม่ได้ตื่นขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้ว การฝึกฝนของอาณาจักรสูงสุดไม่ใช่แค่การซึมซับพลังงานทางจิตวิญญาณเท่านั้น มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำความสะอาดร่างกายและการเสริมสร้างความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลัง อาจกล่าวได้ว่าด้วยความรู้สึกทางจิตวิญญาณในปัจจุบันของเขา แม้แต่ผู้ฝึกฝนขอบเขตสูงสุดระดับ 7 หรือ 8 ธรรมดาก็อาจไม่สามารถเปรียบเทียบได้ เขาฟังการเคลื่อนไหวที่อยู่ข้างๆและสังเกตเห็นตู้ซวนคุกเข่าอยู่ที่เท้าของเขา ผู้อาวุโสที่สอนเขาอย่างจริงจังตอนนี้คุกเข่าแทบเท้าของเขา ร้องไห้เหมือนเด็กดูน่าสงสาร อมตะแห่งนิกายดาบหนึ่งดูเอกวนไม่ทำให้คุณผิดหวังฉันหาเธอเจอแล้ว เขาคิดว่าเขาพาหลี่หยวนชิงมาที่นี่เพื่อทำให้ผู้อาวุโสของนิกายดาบรู้สึกสบายใจ นั่นคือเหตุผลที่เขาส่งพลังของ DY Underworld ลงมาและเพิ่มการฝึกฝนของลี่ยูอังกิ้งขึ้น 5 ระดับโดยตรง เวลาเช็คอินของลี่ยูอังกิ้งไม่ค่อยดีนักเขาไม่คิดว่าจะอธิบายมันในใจอย่างไร แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาไม่จำเป็นต้องอธิบายด้วยตัวเอง ตู้ซวนได้จัดเตรียมมันให้เขาแล้ว หลี่หยวนชิงไอเบาๆและแซงทำเป็นสับสนขณะที่เขานั่งอยู่บนพื้น เขามองดูตู้ซวนด้วยความสับสน ผู้อาวุโสเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้ ทำไมระดับพลังยุทธของฉันถึงเป็นเช่นนี้ ตู้ซวนกอดหลี่หยวนชิงอย่างตื่นเต้นและพูดกับเขาว่า เจ้าหนูอย่ากลัวเลย พวกเขามาจากนิกายดาบของฉันตอนนี้พวกมันเป็นวิญญาณได้แล้ว พวกมันได้เทพลังของมันเข้าสู่ร่างกายของคุณแล้ว ด้วยการคุ้มครองของบรรพบุรุษคุณจะสามารถนำความรุ่งโรจน์มาสู่นิกายดาบทั้งหมดได้อย่างแน่นอนในอนาคต แต่ทำไมต้องเป็นฉัน หลี่หยวนชิงแซงทำเป็นสับสนฉันก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งทำไมต้องเป็นฉัน เลขที่ ตู้ซวนพูดอย่างหนักแน่นว่า คุณไม่ใช่คนธรรมดาจากนี้ไปคุณคือลูกชายผู้ศักดิ์สิทธิ์ของนิกายดาบของเรา แม้ว่าคุณจะไม่ได้ใช้ดาบต่อต้านสวรรค์ แต่ดาบนั้นจะเป็นของคุณไม่ช้าก็เร็ว ผู้อาวุโสสิ่งนี้ไม่สอดคล้องกับข้อตกลงก่อนหน้านี้ของเราหรือ ไม่มีอะไรผิดปกติกับที่ฉันตัดสินใจเพื่อคุณแล้วคุณควรอยู่ที่นี่และนั่งสมาธิและมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อาวุโส หากพวกเขาพูดอะไรกับคุณคุณต้องจำมันไว้ให้ดี ตู้ซวนรีบยืนขึ้นและเช็ดน้ำตาออกจากใบหน้าเก่าของเขา ราวกับว่าเขาได้เตรียมงานสำหรับตัวเองไว้แล้ว ผู้อาวุโสท่านจะทำอะไร อย่ากังวลเลยเด็กน้อยปลูกฝังให้ดีที่นี่สิ่งเดียวที่คุณต้องทำในอนาคตคือการทำงานหนักเพื่อทำความเข้าใจเส้นทางดาบ อย่าทำให้บรรพบุรุษของเราผิดหวัง ฉันต้องบอกข่าวดีนี้กับนายศาลาโดยเร็วที่สุดในอนาคต สำนักดาบจะเป็นบ้านของคุณตลอดไป ตู้ซวนสั่งสอนอีกครั้งหลังจากนั้นไม่นานเขาก็รีบจากไปเหลือเพียงหลี่หยวนชิงอยู่ในสุสานดาบ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับเขาที่จะสามารถเพิ่มการฝึกฝนของเขาได้อย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดผู้คนจำนวนมากที่เข้าร่วมในการประชุมฟอรัมก็เป็นคนที่ไม่ธรรมดา ยิ่งไปกว่านั้นอัจฉริยะแห่งโลกอมตะเหล่านี้ล้วนมีอายุต่ำกว่า 200 ปีลี่ยูอังกิ้งอายุเพียง 20 เท่านั้นเมื่อเทียบกับพวกเขาแล้วเขามักจะล้าหลังเล็กน้อย อย่างไรก็ตามด้วยโอกาสในการเติมพลังทางจิตวิญญาณ เขามีเงินทุนมากขึ้นในการเข้าร่วมการประชุมฟอรัมนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในขณะนี้คือการทำความเข้าใจทักษะดาบสวรรค์และสมบัติวิญญาณหินก่อน ด้วยสองสิ่งนี้ที่อยู่เคียงข้างเขา เขาเชื่อว่าเขาจะไม่เสียเปรียบในการแข่งขันขององค์การประชุมซอสดาว ขณะที่หลี่หยวนชิงกำลังฟื้นออร่าของเขา ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกราวกับว่าเขาถูกรายล้อมไปด้วยออร่าที่เย็นชาอย่างยิ่ง ดูเหมือนเขาจะตกลงไปในเหวโดยไม่รู้ตัว ในเหวนั้นมีดาบแขวนอยู่ทุกที่ ดาบเหล่านั้นดูเหมือนจะมีชีวิตเป็นของตัวเองเมื่อหายใจเข้าและออก ความรู้สึกที่สั่นเทานี้เกิดขึ้นพร้อมกับการหายใจของหลี่หยวนชิง มันเต้นเป็นจังหวะเดียวกับการหายใจของเขา ทำให้หลี่หยวนชิงรู้สึกราวกับว่าเขาได้รับพลังบางอย่างนำทาง ที่นี่ที่ไหน หลี่หยวนชิงตะโกนแต่เสียงของเขาว่างเปล่าจนไม่มีใครตอบเขาได้ ทันใดนั้นดาบสีขาววอมเทาก็กระโดดออกมาจากจิตสำนึกของเขา และปรากฏตัวต่อหน้าเขามันค่อยๆลุกขึ้นล้มลุกขึ้นและล้มลงด้วยความถี่เดียวกันกับดาบอื่นๆที่อยู่ข้างๆ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะโต้ตอบกันและอารมณ์ของลี่ยูอังกิ้งก็ได้รับผลกระทบจากความถี่นี้เช่นกัน ราวกับว่าเขาได้หลอมรวมเข้ากับพวกมันอย่างสมบูรณ์และกลายเป็นจุดสำคัญของคลื่นนี้ หลี่หยวนชิงรู้สึกเหมือนเขากำลังโค้งงอ และมีส่วนทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนของตัวเองกับเส้นโค้งที่สวยงามและสง่างามนี้ ความรู้สึกนี้ลึกลับมากเขาถือดาบไว้ในมือโดยไม่รู้ตัว หากมีใครอยู่ในสุสานดาบพวกเขาจะสามารถเห็นร่างของหลี่หยวนชิงลอยอยู่ตรงกลางสุสานดาบ สุสานรอบตัวเขาสั่นสะท้านไม่หยุด ด้ามดาบทั้งหมดชี้ไปที่หลี่หยวนชิงที่อยู่ตรงกลาง เส้นด้ายลอยออกมาจากพวกเขาแอละพันรอบร่างของหลี่หยวนชิง ดาบสีเทาในมือของหลี่หยวนชิงกลายเป็นแสงที่แวววาว ภายใต้พลังของดาบอันล้ำค่านี้ดาบอื่นๆดูเหมือนจะจางลง แสงของดาบสมบัติหินวิญญาณยังคงแผ่ขยายขึ้นไป ประการแรกมันเปลี่ยนแขนของหลี่หยวนชิงให้เป็นสีขาวโปร่งใส จากนั้นจึงเปลี่ยนทั้งตัวและทั้งตัวพวกเขาทั้งหมดกลายเป็นรูปลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของเอลฟ์ ร่างของลี่ยูอังกิ้งกลายเป็นแสงสว่างเพียงดวงเดียวในสุสานทั้งหมด โดยส่องสว่างให้กับสุสานดาบแห่งความมืด เขายกมือขึ้น เจตนาดาบที่ไม่มีใครเทียบได้แผ่ออกมาจากร่างกายของเขาไปทุกทิศทาง ต้นไม้รอบๆหลุมศพแอตกออกเป็นชิ้นๆนับไม่ถ้วนล้มลงกับพื้นกระแทก เสียงที่ดังก้องดังออกมาจากดาบด้านล่าง ดาบที่มองไม่เห็นฉีได้ทิ้งรอยไว้บนดาบแต่พวกเขาไม่ได้ทำลายพวกมันจริงๆดูเหมือนว่าพวกเขาจะเล่นดนตรีอะไรบางอย่างกับพวกเขาแทน หลี่หยวนชิงจมลึกลงไปในเสียงการเลี้ยงดูเด็กนี้ ดูเหมือนเขาจะกลายเป็นเจ้าแห่งสวรรค์และโลก ด้วยการแกว่งดาบนี้เขาสามารถตัดผ่านทุกสิ่งได้ ความรู้สึกที่กระฉับกระเฉงเช่นนี้ทำให้หัวใจของเขาเปิดออกอย่างกระทันหัน ราวกับว่ามันสามารถรองรับคนทั้งโลกได้ นี่คือเทคนิคดาบเหรอ หลี่หยวนชิงพึมพำกับตัวเอง ในห้องโถงขนาดใหญ่บนยอดเขาคนสองคนที่กำลังสนทนากันอย่างใกล้ชิดอดไม่ได้ที่จะหยุดทำความเข้าใจเมื่อพลังงานนี้กวาดไปทั่วพวกเขา เมื่อกี้มันคืออะไร Pavilion Master ดูเหมือนว่าจะมาจากสุสานดาบเหรอ คุณบอกว่าอัจฉริยะแห่งวิถีดาบที่บรรพบุรุษยอมรับตอนนี้อยู่ที่นั่นแล้วเหรอ ถูกตะงอ นี่เป็นปาฏิหาริย์ที่หายากฉันไม่เคยเห็นใครที่สามารถทะลุพันธนาการทั้งห้าได้ในเวลาอันสั้นและยังคงเต็มไปด้วยพลัง เขาเป็นอัจฉริยะที่ส่งมาจากสวรรค์ ถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมมันถึงเป็นเรื่องยากสำหรับนิกายดาบของฉันที่จะครองโลก Pavilion Master นี่คือช่วงเวลา ตอนที่ 822 เจตนาดาบขั้นที่ 8 การประชุมเคนโดจัดขึ้นตามกำหนดการ อย่างไรก็ตามการต่อสู้ในวันนี้มีความพิเศษเล็กน้อยเนื่องจากมีข่าวลือว่าอัจฉริยะของพิวเฮาได้ผสมกับนิกายดาบและเข้าร่วมในการประชุมซอสดาว เรื่องแบบนี้แปลกเกินไป เดิมทีตามความเข้าใจของพวกเขาผู้คนในพิวเฮาเป็นผู้ดำรงอยู่ที่มีความแข็งแกร่งด้านการต่อสู้ที่เลวร้ายที่สุด แน่นอนว่านี่ไม่ใช่การกระทำที่ดูถูกเหยียดหยาม เพียงแต่ว่าสถานการณ์ดังกล่าวมีอยู่เสมอ เนื่องจากผู้คนในพิวเฮาต้องใช้เวลาจำนวนมากในการกลั่นยาทุกวัน ด้วยวิธีนี้พวกเขาจะไม่มีโอกาสต่อสู้มากนัก ที่สำคัญกว่านั้นการฝึกฝนของพวกเขาจะล้าหลังไปมาก เหตุผลต่างๆเหล่านี้ทำให้ความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขาไม่ดี และพวกเขาก็อ่อนแอกว่ามากในด้านอื่นๆ สำหรับคนจากนิกายดาบพวกเขาล้วนเป็นคนวิกลจริตพวกเขาเฝ้าดาบนั้นตลอดทั้งวันโดยคิดว่าจะฝึกฝนทักษะการฆ่าของพวกเขาอย่างไร ทักษะการฆ่าของพวกเขาสมบูรณ์แบบ เป็นเพราะเทคนิคการฆ่าที่น่าสะพรึงกลัวของพวกเขาทำให้พวกเขาสามารถฆ่าศัตรูได้สูงกว่า1ระดับหรือสูงกว่า2ระดับ ความสามารถนี้น่ากลัวอย่างยิ่ง และเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ชำนาญคนอื่นๆที่จะทำเช่นนั้น อาชีพทั้งสองนี้เป็นเหมือนสวรรค์และโลก แต่มันก็เกิดขึ้นที่อัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ของพิวเฮานั้นยากเกินไปที่จะเข้าร่วมในการประชุมซอสดาว ในสายตาของหลายๆคนนี่เท่ากับเป็นการฆ่าตัวตาย อัจฉริยะอายุน้อยเช่นนี้ควรซ่อนตัวอยู่ในพิวเฮาและฝึกฝนทักษะการกลั่นยาอย่างเหมาะสม เขาจะสามารถส่องแสงได้อย่างแน่นอนใน10หรือ20ปี มันยากจริงๆที่จะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลือกวิธีที่น่าเบื่อในการส่งตัวเองไปสู่ความตาย คุณคิดว่าชายหนุ่มคนนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหน ฉันได้ยินมาว่าเขาเข้าร่วมหลายรอบแล้วก่อนหน้านี้และทุกครั้งที่เขาชนะก็สะอาดและเรียบร้อยมาก เทคนิคดาบของเขาดูเหมือนจะค่อนข้างดี ในขั้นตอนสุดท้ายขององค์การประชุมเคนโด ชายสองคนยืนอยู่ข้างเดียวเพื่อรอการเริ่มต้นของรอบชิงชนะเลิศ หนึ่งในนั้นชื่อหลี่หยวนชิงและอีกคนชื่อจางหอวูหยา หลี่หยวนชิงมองไปที่ชายร่างสูงที่มีใบหน้าซีดเซียว ฉันเคยเห็นคุณมาก่อน การฝึกฝนของจาง WU ย่าอยู่ที่ระดับที่ 6 ของอาณาจักรสูงสุดเช่นเดียวกับของเขา เขาหัวเราะแล้วพูดว่า เมื่อก่อนฉันผิด แต่อาจารย์กังวลเรื่องความปลอดภัยของคุณ ฉันไม่สามารถฝ่าฝืนคำสั่งของอาจารย์ได้ ดังนั้นฉันต้องช่วย แม้ว่าคุณจะเป็นน้องชายของฉันแต่หนึ่งจะไม่แสดงความเมตตาต่อคุณเลย เป็นคุณจริงๆ หลี่หยวนชิงพยักหน้าเบาๆแล้วตอบ ในเมื่อคุณขอโทษแล้วฉันก็จะไม่ติดตามเรื่องของลีชางจีอีกต่อไป ลองพิจารณาดูสิ การสนทนาระหว่างทั้งสองทำให้ทุกคนด้านล่างตกตะลึง หลายคนที่มาดูก็อดไม่ได้ที่จะพึมพำในใจเมื่อได้ยินคำพูดที่เย่อหยิ่งของหลี่หยวนชิง เด็กคนนี้มากเกินไปแล้วจาง WU ย่าผู้นี้ยังคงเป็นพี่ชายคนโตของนิกายดาบ และตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาก็ยิ่งพิเศษยิ่งขึ้น หากเขาเสร็จสิ้นการประชุมซอสดาวนี้เขาอาจจะสามารถต่อสู้อย่างเท่าเทียมกับคนเหล่านั้นจากการประชุมดาวการต่อสู้เขาไม่คิดว่าเด็กคนนี้จะหยิ่งขนาดนี้ อย่าพูดว่าเขาหยิ่งเขายืนอยู่บนเวทีรอบชิงชนะเลิศด้วยความแข็งแกร่งของตัวเอง เขามีอะไรบางอย่างในตัวเขาอย่างแน่นอน เขาพึ่งพาโชคไม่ได้ ใครบอกว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น นั่นเป็นเพราะคุณไม่ได้ดูแมตช์ก่อนหน้าของเขา ฉันได้ดูการแข่งขันของเขาแล้ว ถ้าถามผมว่าความแข็งแกร่งของผู้ชายคนนี้พอใช้ได้ เขาโชคดีที่ได้พบกับผู้คนที่ไม่แข็งแกร่งขนาดนั้น คุณเหน็บแนมเกินไปหากคุณต้องการพึ่งพาโชคจริงๆทำไมคุณไม่ลองดูล่ะ เหตุใดจึงควรลอง ฉันไม่ใช่นักดาบ จนถึงตอนนี้หลี่หยวนชิงลงแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 5 นัด พูดตามตรงศัตรูที่พวกเขาเผชิญในการต่อสู้แต่ละครั้งไม่ถือว่าแข็งแกร่ง ไม่น่าแปลกใจที่หลายคนคิดว่าลี่ยูอังกิ้งต้องอาศัยโชคเพื่อมาที่นี่ ลี่ยูอังกิ้งยังไม่ได้แสดงแก่นแท้ของดาบของเขามากนัก ดังนั้นความประทับใจของพวกเขาที่มีต่อเขายังคงเป็นของผู้ชายที่แก่นแท้ของดาบขั้นที่ 6 ฉันได้ยินจากอาจารย์ของฉันว่าคุณอยู่ห่างจากการเข้าสู่อาณาจักรซอสอิมมอร์ทัลเพียงไม่กี่ก้าวฉันอยากจะดูว่าหนึ่งคนนั้นมีความสามารถที่จะเอาชนะซอสอิมมอร์ทัลครึ่งก้าวได้หรือไม่ เสียงของจาง WU ย่าเบามากและมีเพียงลี่ยูอังกิ้งเท่านั้นที่ได้ยิน หากฉันแพ้วันนี้คุณจะมีโอกาสท้าทายผู้ชนะการประชุมศิลปะการต่อสู้ ฉันหวังว่าคุณจะสามารถฟื้นฟูชื่อเสียงของนิกายดาบได้ หลี่หยวนชิงค่อยๆลุกขึ้นยืนอารมณ์ที่กระจัดกระจายอย่างมากบนร่างกายของเขาหายไปในทันใด ราวกับใบมีดคมๆหลุดออกจากฝักทันที พี่ชายมันยากที่จะบอกว่าใครจะชนะหรือแพ้ในตอนนี้ ดี รอบชิงชนะเลิศได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว ประการแรกคือการทำคะแนนให้มากขึ้นอย่างจริงจัง ทั้งสองฝ่ายจะต้องเตรียมพร้อม หากใครทำผิดพลาดกลางคันและได้รับบาดเจ็บถึงชีวิต พวกเขาจะไม่ติดตามเรื่องนี้ พวกคุณสองคนเข้าใจไหม เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว หลี่หยวนชิงผู้นี้ช่างน่าสงสารจริงๆ ผู้อาวุโสหนึ่งทำไมท่านไม่ดูแลเขา ให้เขามาที่นี่เพื่อตายเหรอ หลายคนจากพิวเฮาก็รีบเข้ามาเพราะชื่อเสียงพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าลี่ยูอังกิ้งจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของซอสเซ็กจริงๆ หนึ่งในนั้นคือผู้อาวุโสคนแรกลูโอเฉิงซึ่งมักจะเข้าใจยากวันนี้เขาปรากฏตัวต่อหน้าผู้ชมด้านล่างจริงๆ ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ฉันจะเตรียมพร้อมที่จะดำเนินการเมื่อจำเป็น ตอนนี้หนึ่งไม่สนใจหน้าเราแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายที่พิวเฮาของเราจะพบกับอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ แม้ว่าฉันจะต้องเสียสละหน้าเก่าของฉันหนึ่งก็ต้องปกป้องเด็กคนนี้ ตอนที่ 823 เจตนาดาบขั้นที่ 82 ผู้คนที่อยู่รอบๆหลัวเฉิงต่างกำลังคำนวณพวกเขาหยิบอาวุธออกมาและพร้อมที่จะโจมตีเมื่อใดก็ได้เพื่อช่วยลี่ยูอังกิ้ง การดวลระหว่างนักดาบนั้นอันตรายอย่างยิ่ง หากพวกเขาผ่อนคลายแม้แต่วินาทีเดียว พวกเขาจะเสียชีวิต ริ้วรอยบนใบหน้าของลูโอเฉิงก็ถูกบีบเข้าหากันเช่นกันวันนี้เขาดูราวกับว่าเขามีอายุ100 ปี อาจกล่าวได้ว่าเขากังวลอย่างมาก เขาคิดว่าวังลานจะดูแลลูกศิษย์ของเธอเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามเขาไม่คาดคิดว่าแวงแลนจะไม่สามารถจับตาดูลูกศิษย์ที่ดีของเขาได้ เขาทำให้เขาหายตัวไป 2-3 วันและทันใดนั้นก็ปรากฏตัวที่การประชุมซอสดาว และตอนนี้พวกเขาก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วจริงๆ พวกเขาอยู่บนตะขอเกี่ยวตลอดทาง ในขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันทั้งสองคนบนเวทีก็ยืนในตำแหน่งของตนเช่นกัน ดาบหนักสีดำปรากฏขึ้นในมือของจาง WU ย่ามีโพรงอยู่ตรงกลางของดาบนี้และตำแหน่งกลวงนั้นก็เพียงพอที่จะใส่ดาบยาวธรรมดาได้ ดาบสมบัติเหล็กดำของฉันถูกสร้างขึ้นจากคริสตัลจากนอกโลกและใช้เวลา 499 วันในการปลอมมันเป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ น้องชายตัวน้อยได้ยินจากอาจารย์ว่าคุณมั่นใจในอาวุธของคุณมาก ดังนั้นลองเอามันออกไปดูสิ ลี่ยูอังกิ้งไม่เคยใช้ดาบแห่งลมและฟ้าร้องมาก่อน ทันทีที่ดาบหนักเหล็กรีคอนไดปรากฏขึ้นดาบสมบัติวิญญาณหินก็กระสับกระส่ายอยู่ในทะเลแห่งจิตสำนึกของลี่ยูอังกิ้ง แล้วออกมา หลี่หยวนชิงเงยหน้าขึ้นและมีจุดแสงบินออกมาจากหว่างคิ้วของเขา แสงวูบวาบและกลายเป็นสีขาวที่แผดเผา สว่างมากจนทุกคนด้านล่างไม่สามารถลืมตาได้ หลังจากที่แสงหายไปดาบหินสีเทาอมเทาก็ปรากฏขึ้นในมือของหลี่หยวนชิง ดาบเล่มนี้แปลกมากเขาเรียกว่าดาบแต่ไม่มีดาบ นี่คือดาบอะไร จาง WU ย่าตกตะลึง ในทางกลับกันหลี่หยวนชิงพูดอย่างไม่แยแส ดาบหนักในมือของพี่ชายไม่มีคมและดาบสิบหินในมือของฉันก็ไม่มีคมเช่นกัน เราถือได้ว่ามาจากนิกายเดียวกัน ฮ่าฮ่าดี เป็นตัวอย่างที่ดีอะไรเช่นนี้ให้ฉันได้สัมผัสกับพลังของดาบหินของคุณนี้ หลังจากที่จางหอวุหยาพูดจบเขาก็เงยหน้าขึ้นสูงและรัศมีที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของเขาก็แหลมคมขึ้น เขายกดาบเหล็กสีดำหนักหมื่นจินขึ้นเหนือหัวของเขา และความสิ้นเปลืองทำให้เกิดลมกระโชกแรง ดาบที่จำนวนนับไม่ถ้วนบิดเบี้ยวและก่อตัวขึ้นเหนือหัวของจางหอวุหยา ทันใดนั้นเขาก็ดึงดาบหนักลงมาดูเหมือนว่าดาบจะตกลงมาจากบนศีรษะของเขาโดยตรง มันหลอมรวมกับออร่าของเขาอย่างสมบูรณ์จริงๆร่างกายของเขาดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นดาบหนักเล่มนั้น หลี่หยวนชิงดูเหมือนจะเห็นมังกรยักษ์บิดนวลอยู่ตรงหน้าเขา มันเปิดปากที่เปื้อนเลือดและขู่ฟ่อใส่เขา ทุกเกล็ดบนร่างของมังกรเปล่งประกายด้วยแสงเย็น แสงเย็นๆเหล่านั้นคือความตั้งใจของดาบอันเข้มข้นที่ถูกควบแน่นโดยการฝึกฝนของจาง WU ย่าทั้งกลางวันและกลางคืน ในขณะนี้หลี่หยวนชิงก็ยกดาบสมบัติวิญญาณหินขึ้นมาในมือของเขา ดาบสมบัติส่องแสงเจิดจ้าเห็นได้ชัดว่ามันเป็นขนนกสีขาว แต่มันกระพริบด้วยแสงหลากสีมันดูสวยงามมาก ฉากที่สวยงามนี้มีเจตนาฆ่าอย่างเย็นชา ทุกคนที่อยู่ด้านล่างสามารถสัมผัสถึงพลังอันเข้มข้นที่มีอยู่ในขนเหล่านั้น และอดไม่ได้ที่จะสูดลมหายใจ อะไร เจตจำนงดาบขั้นที่ 8 อาณาจักรสูงสุดระดับ 6 นี่คือสัตว์ประหลาดแบบไหน แม้แต่ผู้อาวุโสคนแรกลูโอเฉิงกอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงในจุดนั้น เขาจำได้ว่าเมื่อเขาเห็นหลี่หยวนชิงเมื่อไม่กี่วันก่อน เขาเป็นเพียงเพื่อนตัวเล็กๆในอาณาจักรสูงสุดระดับหนึ่ง เหตุใดเขาจึงกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตสูงสุดระดับที่ 6 ในทันใด คนเหล่านั้นจากนิกายดาบทำอะไรกับเขา ก่อนที่ผู้คนด้านล่างจะฟื้นตัวจากอาการตกใจ มังกรดำและฟีนิกซ์สีขาวก็ปะทะกันอย่างรุนแรง ดาบที่รุนแรงจะปะทะกันเป็นชิ้นๆและแอร์ตกออกเป็นชิ้นๆกลายเป็นพายุทอร์นาโดที่พัดผ่านทั่วทั้งเวทีและทำให้ท้องฟ้ามืดมิด ฉากนี้เหมือนกับจุดสิ้นสุดของโลก ทำให้ทุกคนในปัจจุบันตกตะลึงก่อนหน้านี้พวกเขาปฏิบัติต่อผู้คนจากนิกายดาบในฐานะผู้ท้าชิงที่พวกเขาไม่สามารถชนะได้ อย่างไรก็ตามวันนี้ใครจะกล้ามองว่านิกายดาบเป็นเรื่องตลก นี่คือพลังของนิกายดาบที่สามารถทำลายโลกได้ด้วยการยกมือเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างในสนามประลองถูกแยกออกไป และผู้คนภายนอกก็ไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดได้อีกต่อไป มันได้กลายเป็นโดเมนอิสระ เมื่อลมภายในค่อยๆกระจายไปสถานการณ์ภายในก็ค่อยๆเผยออกมาลี่ยูอังกิ้งและจางดับลิวยูย่าคุกเข่าต่อหน้าเขา ฉันแพ้ จางดับลิวยูย่าไม่เคยแสดงใบหน้าที่แท้จริงของเขาให้ผู้อื่นเห็น เขาเป็นพี่ชายอาวุโสที่โดดเดี่ยวและเย็นชาที่สุดของนิกายดาบมาโดยตลอด แต่วันนี้เขาพ่ายแพ้ให้กับนักดาบหนุ่มในวัย 20 ต่อหน้าสาวกมากมายของนิกายดาบ ไร้ขอบเขต ตู้ซวนลงจอดข้างจางหอวุหยาในพริบตา หยวนชิงมีความได้เปรียบเขามีโอกาสของเขาเองเขาบอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับนิกายดาบทั้งหมด คุณจะมีโอกาสของตัวเองด้วยอย่าทำลายหัวใจดาบของคุณ จางดับลิวยูย่ายิ้มอย่างขมขื่นและมองไปที่เจ้านายของเขา อาจารย์หนึ่งแพ้น้องชายของฉันในรอบเดียวฉันยังสามารถปกป้องหัวใจดาบของฉันในฐานะผู้ฝึกฝนดาบได้อย่างไร ไร้ขอบเขต นี่เป็นคำสั่งของอาจารย์คุณจะฝ่าฝืนไม่ได้ ผู้เชี่ยวชาญ ฉันเกรงว่าลูกศิษย์คนนี้ไม่สามารถฟังอาจารย์ได้อีกต่อไป จางดับลิวยูย่าคุกเข่าลงต่อหน้าดูเอกวนและคำนับจากนั้นเขาก็ยืนขึ้นและโค้งคำนับให้หลี่หยวนชิงอย่างลึกซึ้ง น้องชายตัวน้อยจากนี้ไปนิกายดาบก็อยู่ในมือของคุณแล้ว พี่ใหญ่คุณจะไปไหน หลังจากหลายปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยไปที่อื่นในโลกอมตะเลย ตอนนี้ฉันรู้สึกผ่อนคลายแล้วหนึ่งคนก็อยากไปเที่ยว นั่นก็ดีเหมือนกันขอให้เดินทางปลอดภัยนะพี่ชาย ฉันคิดว่าคุณเป็นเพียงข้อยกเว้น ฉันกลัวว่าจะไม่มีวันเจอใครที่ชั่วร้ายเช่นคุณในชีวิต ถ้าผมเจออีกคนหนึ่งจะไม่ฝึกดาบอีกต่อไป ถ้าไม่1 11ก็กลับมาอีกครั้งฉันหวังว่าคุณจะแข็งแกร่งพอที่จะหยุดฉัน จางหอวุหยาทิ้งประโยคนี้ไว้และหันหลังกลับ เขากระโดดและก้าวออกจากเมืองเมคาสวรรค์โดยไม่หันกลับมามอง มีเพียงดูเอกวนเท่านั้นที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเพื่อดูอย่างช่วยไม่ได้ในขณะที่เขาสอน เป็นเวลาหลายปีแล้วที่เขาสามารถสอนลูกศิษย์ได้ แต่ตอนนี้เขาพ่ายแพ้ในคราวเดียวและจากไป คนที่เอาชนะจางดับลิวยูย่าคือลี่ยูอังกิ้งซึ่งเขาถือว่าเป็นความหวังของนิกายดาบ ซึ่งทำให้เขารู้สึกผสมปนเป เขาสงบสติอารมณ์ลงได้สักพักจากนั้นจึงหันกลับมาจับมือของหลี่หยวนชิงเขายิ้มให้ฝูงชนและประกาศว่าหลี่หยวนชิงเป็นผู้ชนะการแข่งขันครั้งนี้ นอกจากนี้เขายังจะได้รับสมบัติเวทมนต์ระดับดินครบชุดจากศาลาตีดาบ รวมถึงรางวัลหินวิญญาณ200,000ก้อนสิ่งสำคัญที่สุดคือเขาจะมีโอกาสท้าทายแชมป์ขององค์การประชุมศิลปะการต่อสู้ด้วย บูม มีเสียงอึกกระทึกครึกโครมอยู่ใต้เวที แม้ว่าแชมป์ทุกสนามจะมีโอกาสทำได้ในทางทฤษฎีก็ตาม อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงแล้วขึ้นอยู่กับผู้อาวุโสขององค์การประชุมศิลปะการต่อสู้ที่จะชั่งน้ำหนักและตัดสินใจเป็นการส่วนตัว ในอดีตผู้ชนะการประชุมเคนโดสามารถท้าทายคนเพียง6หรือ7คนในการประชุมศิลปะการต่อสู้เท่านั้น แต่คราวนี้หลังจากที่หลี่หยวนชิงชนะตู้ซวนก็ประกาศจริงๆว่าเขาสามารถท้าชิงแชมป์การประชุมศิลปะการต่อสู้ได้ นี่เป็นสถานการณ์แบบไหน เป็นไปได้ไหมว่าความแข็งแกร่งของเด็กคนนี้มีพลังถึงขนาดนี้แล้วจริงๆ คนจากนิกายดาบบ้าหรือเปล่า พวกคุณหลุนเหล่านั้นเริ่มโหดเหี้ยมมากขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นสิ่งที่ดีมากหากพวกเขาได้ยินข่าวนี้ฉันเกรงว่าพวกเขาจะไม่ยอมปล่อยเด็กคนนี้ไปง่ายๆ ฉันคิดว่าเด็กคนนี้เพิ่งรอดพ้นจากอันตราย และตอนนี้เขากำลังโยนตัวเองลงไปในกองไฟ คนเหล่านั้นจากคุณหลุนจะยั่วยุได้ง่ายขนาดนี้ได้อย่างไร มันจบแล้วมันจบแล้วไม่ว่ายังไงเขาก็จะตายตั้งแต่ยังเด็ก เด็กคนนี้จะไม่มองย้อนกลับไปจนกว่าเขาจะตาย แม้ว่าเรื่องนี้จะแปลกมากแต่ไม่มีผู้ฝึกฝนที่อยู่ด้านล่างเวทีคนใดที่มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับหลี่หยวนชิง ท้ายที่สุดแล้วผู้ฝึกฝนคุนหลุนได้คอนองค์การประชุมศิลปะการต่อสู้มาหลายปีแล้ว พวกเขามีพลังมากจนไม่สามารถหาคู่ที่ตรงกันในหมู่เพื่อนฝูงได้ ลี่ยูอังกิ้งผู้อ่อนแอสามารถท้าทายแชมป์คนสุดท้ายได้อย่างไร บทที่ 824 การประชุมศิลปะการต่อสู้ 1. ศิษย์ที่ดีของฉันคุณกำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากนั้นไม่กี่วันในที่สุดแวงแลนก็ได้พบกับลี่ยูอังกิ้งอีกครั้งอย่างไรก็ตามคราวนี้เขาเกือบจะโกรธแทบตายโดยหลี่หยวนชิง แม้ว่าเขาจะตกใจมากที่หลี่หยวนชิงสามารถบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรสูงสุดระดับ 6 ได้ในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้แต่เขาก็ตกใจมากเช่นกัน อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะมีความแข็งแกร่งเช่นนี้ แต่ก็ยังเร็วเกินไปสำหรับเขาที่จะท้าทายแชมป์ขององค์การประชุมศิลปะการต่อสู้ ท้ายที่สุดแล้วเขาก็แค่เด็กในวัย 20 เท่านั้น เขาจะเอาชนะคนเหล่านั้นที่มีประสบการณ์การต่อสู้มากมายได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อศิษย์ที่มีความสามารถปรากฏตัวในคุนหลุนในปีนี้ ชื่อของเขาคือเจ้าชิฮุย ผู้ชายคนนั้นเห็นว่าจีคิงกิ้งอยู่ที่ซูพรีมเรียวระดับ 8 แล้วและศิลปะการต่อสู้ของเธอก็ได้รับการฝึกฝนมาหลายปีแล้ว ผลลัพธ์จะออกเร็วๆนี้และเขาเชื่อว่าจะไม่มีความเบี่ยงเบนมากเกินไป แชมป์คนสุดท้ายไม่จำเป็นต้องพูด แม้ว่าจะไม่ใช่เขาแต่มันจะเป็นตัวละครที่ทรงพลังและโหดเหี้ยมยิ่งกว่าเดิม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือลี่ยูอังกิ้งได้ปะปนกับคนเหล่านั้นจากนิกายดาบ ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เขาอยู่ที่ขั้น 8 เจตนาดาบแล้ว เราต้องรู้ว่าเจตนาดาบ 8 ระดับหมายถึงอะไร ไม่ต้องพูดถึงว่าเมื่ออายุเท่านี้ เขาเป็นอัจฉริยะด้านดาบที่หาได้ยากอย่างแท้จริง เดิมทีพรสวรรค์ในการเล่นแร่แปรธาตุที่หลี่หยุนชิงแสดงออกมาทำให้เขากลายเป็นสินค้ายอดนิยมไปแล้ว ตอนนี้เขาได้แสดงความสามารถอันทรงพลังของเขาในด้านศิลปะการต่อสู้และการใช้ดาบแล้ว หลายคนเริ่มอยากได้ลี่ยูอังกิ้ง แม้ว่าแวงแลนจะพูดพล่อยๆไปเรื่อยๆแต่ลี่ยูอังกิ้งก็ยังคงนั่งอยู่บนฟูกโดยหลับตา เขามีการปรับปรุงอย่างมากในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา การควบคุมร่างกายของเขายังไม่ถึงระดับที่ดีที่สุด ตอนนี้เขาค่อยๆทำความคุ้นเคยกับพลังใหม่นี้ทุกวัน เขากำลังจะบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบ หลังจากรอบชิงชนะเลิศเคนโดเขาปฏิเสธการเฉลิมฉลองของดูเอกวนอย่างมีชั้นเชิงและแอบกลับไปที่สาขาหนานเฉิง แม้ว่าตอนนี้เขาจะได้รับสถานะที่สูงเช่นนี้ในซอสดาวแต่เขาก็ยังต้องการกลับมาอยู่เคียงข้างเพื่อนเก่าเหล่านี้ เฮ้ ด้านนอกประตูเจ้าวามิ่งค่อยๆโผล่หัวออกไปครึ่งหนึ่งแล้วโบกมือให้แวงแลน แวงแลนมองไปที่ลี่ยูอังกิ้งอย่างช่วยไม่ได้เขาถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์เพียงครึ่งเดียวสำหรับลูกศิษย์คนนี้ของเขา เขาเริ่มไร้พลังมากขึ้นเรื่อยๆ ศิษย์คนนี้มีบุคลิกของตัวเองยิ่งไปกว่านั้นยังมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาซึ่งไม่อาจหยั่งรู้ได้ เขาไม่สามารถเข้าใจมันได้เลย ศิษย์คนนี้มีพลังมากเกินไปในฐานะเจ้านายของเขาไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้หลี่หยวนชิงอาจไม่ฟังสิ่งที่เขาพูดในตอนนี้ นอกจากนี้หลี่หยวนชิงยังพยายามที่จะสงบพลังในร่างกายของเขาลง เขาไม่สามารถขัดจังหวะหลี่หยวนจิงได้อย่างเข้มแข็งดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงบ่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นอกประตูผู้อาวุโสคนแรกหลัวเฉิงก็รีบวิ่งเข้ามาในช่วงเวลาหนึ่งและยืนอยู่ข้างเจ้าหอวู่หมิง เมื่อวังลานเห็นผู้อาวุโสคนแรกเธอก็แสดงความเคารพทันที ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ ทุกอย่างปกติดี ไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนั้นเราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน วันที่1 พฤษภาคมรู้ไหมว่าทำไมผู้อาวุโสหนึ่งจึงรีบเร่งเป็นพิเศษ หลัวเฉิงยิ้มและพูดเบาๆ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกแล้วตอนนี้เรื่องของเด็กคนนี้ทำให้เกิดพายุในเมืองแล้ว คุณมีแผนอย่างไรในฐานะนาย ฉัน วังลานกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ มีอะไรผิดปกติ ฉันเห็นว่าลูกศิษย์ของคุณอยู่ในไฟแอร์ก็ซอในตอนนี้ แต่ในฐานะอาจารย์คุณดูไม่มีความสุขเลยเหรอ วังลานไม่เคยบ่นกับใครเกี่ยวกับสิ่งใดเลย แต่วันนี้ต่อหน้าผู้อาวุโสชราคนนี้ในที่สุดเขาก็ไม่ได้ที่จะดึงลั่วเฉิงไปที่เลานอด้านข้างและเสิร์ฟชา ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่เหตุใดผู้จัดอันดับสูงสุดแห่งปีจึงสามารถท้าทายผู้ชนะการประชุมศิลปะการต่อสู้ได้โดยตรง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ หลัวเฉิงยิ้มแล้วพูดว่าคุณกังวลเกี่ยวกับเจ้าตัวน้อยคนนี้ใช่ไหม ผู้อาวุโสหนึ่งจะพูดได้อย่างไรว่าเขาไม่กังวล สาวกคุนหลุนเหล่านั้นล้วนเป็นคนที่คลั่งไคล้การเต้นทั้งสิ้น ฉันคิดว่าเป็นไปได้มากกว่าพวกเขาจะถึงวาระหากลี่ยูอังกิ้งท้าทายพวกเขาหากพวกเขาได้รับบาดเจ็บและส่งผลกระทบต่อรากฐานดาวในอนาคตมันจะไม่ใช่เรื่องดี ลูโอเฉิงพยักหน้าเห็นด้วยและกล่าวว่าความกังวลของคุณไม่ได้ไร้เหตุผล หากความมั่นใจของคุณถูกรบกวนจากการแข่งขัน มันจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับการฝึกฝนในอนาคตและการแสวงหาการเล่นแร่แปรธาตุของคุณ ถูกต้องแต่ไม่ว่าฉันจะพูดอะไรเขาก็จะไม่ฟัง ฉันสงสัยว่าฉันสามารถคิดวิธีที่จะทำให้เขาสละคุณสมบัตินี้ได้หรือไม่ ถ้าเป็นคนอื่นพวกเขาคงจะมีความสุขมากจนไม่อาจหุบปากได้ ยิ่งความสำเร็จของลี่ยูอังกิ้งสูงเท่าไรปรมาจารย์ของเขาก็จะยิ่งรุ่งโรจน์มากขึ้นเท่านั้น และเขาจะได้รับทรัพยากรมากขึ้นในอนาคต การได้ท้าทายแชมป์การประชุมศิลปะการต่อสู้ถือเป็นโอกาสอันมีค่ามากสำหรับหลี่หยวนชิงแม้ว่าโอกาสในการชนะจะมีน้อยมาก แต่ความสามารถในการต่อสู้ในการต่อสู้นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาโด่งดังไปทั่วโลก อย่างไรก็ตามหากสิ่งนั้นส่งผลกระทบต่อหัวใจดาวของเขาจริงๆและขัดขวางความก้าวหน้าในอนาคตของเขา มันจะเป็นความเสียใจไปตลอดชีวิต นี่เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของความสมดุล อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าวังลานจะไม่สนใจชื่อเสียงมากนัก ฉันได้ยินมาว่ารอบชิงชนะเลิศขององค์การประชุมศิลปะการต่อสู้ปีนี้เป็นสองตัวอย่างของคุณหลุน หนึ่งในนั้นเรียกว่าเฟรนซิสซอสและโอกาสในการชนะของเขามีสูงมาก ลูโอเฉิงปลอบใจแวงแลนหนึ่งเห็นได้ว่าอารมณ์ของชายร่างเล็กคนนี้แตกต่างจากคนทั่วไป แม้ว่าเขาจะยังเด็กแต่เขาก็มีความดื้อรั้นหนึ่งอย่าคิดว่าเขาจะได้รับผลกระทบง่ายๆในฐานะนายของเขาคุณควรมั่นใจในตัวเขามากขึ้นถือเป็นโอกาสอันดี